สวัสดีครับ ผมชื่อคุณนิติ นวรัตน์เป็น ซี อี โอ ของ Roydtect ครับ ในแต่ละปีจะมีนักเรียนจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่น คน มาสมัครสอบเพื่อเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยครับ แต่สุดท้ายแล้วจะมีนักเรียนเพียงแค่ ห้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าเรียนต่อในที่สุดครับ นี่จึงหมายความว่ามีนักเรียนราวๆ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย การที่ไม่เข้าเรียนต่อเนี่ยอาจจะมาจากหลายปัจจัยครับ แต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดมาจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม โรงเรียนส่วนใหญ่ทั่วไปของไทยนั้นมีมาตรฐานไม่ดีพอที่จะให้ความรู้กับเด็กเพื่อไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนทำได้คือจะต้องไปเรียนพิเศษ แต่จะมีแค่นักเรียนที่พ่อแม่พอมีสตางค์เท่านั้นที่พอจะไปเรียนได้ครับ เด็กที่พ่อแม่หาเช้ากินค่ำมีทุนไม่เพียงพอและไม่ได้เก่งกาจอะไร ก็จะไม่มีเงินไปเรียนพิเศษ ตรงนี้จึงเหมือนเป็นการตัดสิทธิ์เขาไปโดยปริยาย ทางแก้คือ เราจะต้องทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ดังนั้นเราจึงคิดโปรเจกต์ Bayteach ขึ้นมาครับ Bayteach คือเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ซึ่งจะรวบรวมวิดีโอเนื้อหา และเอกสารการเรียนการสอนไว้ในที่เดียวกัน ซึ่งเราจะให้บริการฟรีครับ เราทำแพลตฟอร์มแบบเปิด ซึ่งจะให้ใครเอาเนื้อหาหรือคอร์สมาลงกับเราก็ได้ โดยเราจะให้ตังค์เขาด้วยครับ เรามีคอร์สทั้งแบบสอนสดและไม่สด เหมือนโรงเรียนสอนพิเศษทั่วไปครับ หากพูดกันง่ายๆ คือเราคือโรงเรียนสอนพิเศษออนไลน์นั่นเอง แต่เราจะให้บริการฟรีครับ และมีรายได้จากค่าโฆษณาแทน และคาดว่าจะเปิดให้ใช้บริการได้ภายในเดือนธันวาคมปี สองห้าห้าเจ็ด แต่สิ่งที่เราต้องการคือการสนับสนุนจากทุกๆคนครับ ตอนนี้เราเปิดระดมทุนผ่าน Indiegogo และอีกไม่ช้าจะเปิดระดมทุนผ่าน Kickstarter ถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถสนับสนุนเราผ่านเงินทุนได้ ก็สามารถสนับสนุนเราด้วยการแชร์วิดีโอนี้ก็ได้ครับ เรามีความตั้งใจว่าเราจะทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้ และจะสามารถเปลี่ยนการศึกษาไทยได้ในที่สุด ขอบคุณที่สละเวลากับ Bayteach ขอบคุณครับ